ขนมกุยช่ายกะหล่ำปลีเห็ดหอม อีกหนึ่งเมนูที่อยากให้ลองทำดูค่ะ สูตรนี้ทำง่ายแล้วอร่อยมากๆ แป้งเหนียวนุ่มเด้งข้ามวัน มาพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ด ไปลงมือทำกันเลยค่ะ แป้งมันสำปะหลัง 160 กรัม แป้งข้าวเจ้า 50 กรัม น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนชา พริกไทยป่น 1 ช้อนชา ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า 250 ml แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ คนให้แป้งและน้ำตาลเขาละลายดีนะคะ พอละลายดีแล้วก็ไปตั้งเตาได้เลย ขั้นตอนนี้ให้เปิดเตาได้เลยนะ น้ำมันพืช 4 ช้อนโต๊ะ กระเทียมสับ 5 กลีบ แล้วก็ผัดกระเทียมให้สุกหอมเลยค่ะ พอกระเทียมของเราเขาส่งกลิ่นหอมแล้วก็ใส่กะหล่ำปลีหั่นฝอยนะคะ ทั้งหมด 500 กรัม ตามด้วยเห็ดหอมใช้แบบแห้งหรือสดก็ได้ 100 กรัม แล้วก็กุ้งแห้งนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ ใช้แบบไม่เค็มมาก แล้วก็ผัดทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เราจะผัดให้แค่ผักเขายุบตัวลงนะคะ แต่จะไม่ผัดให้สุกนะ พอผักของเราเขายุบตัวลงสักหน่อยแบบนี้แล้วนะคะ แบบนี้ใช้ได้แล้วนะ ก็ใส่แป้งที่เราผสมไว้นะคะ ลงไปได้เลยค่ะ คนแป้งก่อน ก่อนเทลงไป ขั้นตอนที่เราเทแป้งลงไปนะคะ ให้ปรับไฟลงมาเป็นไฟอ่อนค่อนไปกลาง แล้วก็ผัดแป้งให้เข้ากับผักด้วยไฟอ่อนค่อนไปกลาง จนกว่าเขาจะเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้นะคะ ให้กะกะดูนะคะ กะว่าเขาปั้นได้ก็คือใช้ได้นะคะ เสร็จแล้วเราจะพักไว้เขาอุ่นหรือว่าเขาเย็นค่ะ กะว่าเราปั้นแล้วไม่ร้อนมือค่อยมาทำต่อนะคะ ส่วนซึ้งนึ่งนะคะ ถ้าใครมีใบตองก็ใช้ใบตอง แต่เบลไม่มีก็จะใช้เป็นแผ่นรองนึ่งซิลิโคนนะคะ เราจะทาน้ำมันบางๆที่แผ่นรองนึ่ง ถ้าใครใช้เป็นใบตอง ให้ทาน้ำมันฉ่ำๆมากกว่าแผ่นรองนึ่งซิลิโคนแบบนี้นะคะ พอทาน้ำมันเสร็จแล้วพักไว้ก่อน ไปดูตัวกุยช่ายของเรากันค่ะ ตอนนี้เขาอุ่นลงแล้วเราสามารถปั้นได้แล้ว ก็มาปั้นได้เลยนะคะ เราจะปั้นเป็นลูกละ 40 ถึง 45 กรัมค่ะ ลูกประมาณนี้จะใช้เวลานึ่งประมาณ 10 นาทีนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สอบถามมานะคะ ว่าแป้งสูตรนี้วิธีทำนี้ใช้ทำกุยช่ายได้ทุกไส้เลยไหม ไม่นะคะ เพราะวัตถุดิบหลักของแต่ละไส้เนี่ยเขาจะมีเนื้อที่แตกต่างกันค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีทำก็จะแตกต่างกัน ปริมาณน้ำแป้งที่ใส่ลงไปก็จะไม่เท่ากันค่ะ พอเราปั้นเสร็จแล้วก็ไปเตรียมนึ่งได้เลย น้ำสำหรับนึ่งเราจะตั้งไว้ให้เดือดจัดๆแบบนี้นะคะ ก่อนนำกุยช่ายกะหล่ำปลีขึ้นนึ่งค่ะ เราจะนึ่งไฟกลางนะคะ 10 นาที เวลาการนึ่งขึ้นกับขนาดลูกของกุยช่ายกะหล่ำปลีด้วยนะ ไปทำน้ำจิ้มกันค่ะ ขั้นตอนนี้ให้เปิดเตาได้เลย ซีอิ๊วดำธรรมดา 3 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 6 ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชู 6 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า 4 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยเกลือป่น ครึ่งช้อนชา แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เราจะปล่อยให้เขาเดือดก่อนนะคะ สัก 2-3 นาที เวลาที่เราใช้น้ำจิ้มไม่หมดเนี่ย เขาจะได้เก็บไว้ได้นานๆนะคะ พอน้ำจิ้มของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักให้เย็นได้เลยค่ะ กุยช่ายกะหล่ำปีของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ พอกุยช่ายกะหล่ำปีสุกแล้วนำลงจากซึ้งนึ่ง ให้ทาน้ำมันบางๆนะคะ ใช้เป็นน้ำมันกระเทียมเจียว หรือว่าน้ำมันธรรมดาก็ได้นะ กันหน้าขนมกุยช่ายของเราแห้งนะคะ ส่วนน้ำจิ้มนะคะ ใครจะใช้เป็นพริกแห้งหรือพริกสดใส่น้ำจิ้มก็ได้ หรือว่าใครจะไม่ใส่พริกเลยก็ได้นะคะ สำหรับวิธีเก็บค่ะ ถ้าเราทานไม่หมด พักขนมกุยช่ายให้เย็น เก็บใส่กล่องปิดฝาให้สนิท นำเข้าตู้เย็นช่องธรรมดาอยู่ได้ 5-7 วัน ก่อนทานให้นำมาอุ่นก่อนนะคะ เหนียวนุ่มอร่อยเหมือนเดิมค่ะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทัน สูตรอยู่ในคอมเมนต์นะคะ ถ้าใครมีคำถามไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้นะคะ